มาสนะครับ แต่ก่อนกลับก็พี่น้องเรามีหนังสือการ์ตูนคริสต์มาสนะครับ Christmas Story of Hope นะครับคริสต์มาสแห่งความหวังพี่น้องที่จะเอาไปแจกกับ เด็กๆนะครับ หรือใครที่มายังไม่ได้ก็ก็แวะมาเอาอีกนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ ก่อนอื่นก็วันนี้คริสต์มาสมีความสำเร็จได้ก็พี่น้องทุกคนมีความร่วมมือแล้วก็ขอตบมือให้กับ พระเยซูด้วยกันครับ เอเมนแล้วก็คนต่อไปก็คือเจ้าของบ้านที่นี่นะครับ คุณคุณพ่อประสิทธิ์ คุณแม่ออนนะครับ แล้วก็ คุณลูกๆทั้งสองท่านนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ช่วยพี่อาร์ต พี่อะไรนะครับพี่บักพี่ออฟด้วยครับ แล้วก็ คุณน้านะครับ บ้านทางโน้นน้าอุน้าอ้วน นะครับ ที่ช่วยกันในเป็นเจ้าภาพและพี่น้องบ้านหนองแกทุกคนที่มีโอกาสได้มาร่วมด้วยช่วยกันอาหาร อร่อยใช่ไหมครับ ของขวัญจุใจแล้วก็พี่น้องสนุกสนาน แล้วก็ทุกคนได้รับพระพรกลับบ้านไป แล้วก็อย่าลืมอธิษฐานและระลึกถึงพระเยซูด้วยกันเอเมนไหมครับ เอเมนสุดท้ายนี้เราอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระพรพระเจ้าที่จะอวยพรเราในชีวิตของเราตลอดปี สองพัน ยี่สิบสอง และถึง สองพันยี่สิบสาม เป็น Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ไปด้วยกันนะครับ ด้วยกันเรายกมือสู่ท้องฟ้าเพื่ออธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราอธิษฐานในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ทรงสถิตท่ามกลางเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกคนที่เข้ามาร่วมงานคริสต์มาสวันนี้ที่เขาทั้งหลายนั้นจะได้รับพระพรรับความรอดรับชีวิตใหม่พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรในสุขภาพร่างกายหากเขามาด้วยความเจ็บป่วยเขาจะกลับไปด้วยความสุขสบายดีหากเขามาด้วยภาระหนี้สินให้เขากลับไปด้วยความร่ำรวยและการ อวยพรหากเขามาด้วยปัญหาความทุกข์ยากลำบากใจเขาจะกลับไปสุขสบายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงฟังคำร้องทูลในหัวใจของเขาเหล่านั้นทุกๆคนเราทั้งหลายสรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้าในนามพระองค์ขอ ให้ทุกคนนั้นได้รู้จักพระองค์ด้วยหัวใจอันถ่องแท้ได้มีประสบการณ์กับพระองค์ในคริสต์มาสนี้ให้เขาได้เริ่มต้นกับพระเยซูในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรด้วยกันครับ พี่น้องทุกคนลุกขึ้นนะครับ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน แล้วพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าอวยพรครับ พบกันใหม่
วันที่